สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีข่าวจาก ดี เจ ไอ นะครับ จะเปิดตัวกล้องแอคชั่นตัวใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ได้คลิปวิดีโอมาครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ
Now take a look at that.
Hey guys!
Three, two, one, fight!
ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ทราบได้ทันทีเนาะว่าเป็นเจ้า Osmo Action หก นะครับ ที่จะเปิดตัวในช่วงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเจาะลึกในแต่ละฟีเจอร์นะครับ ว่ามีการปรับปรุงพัฒนาอะไรด้านไหนบ้างนะครับ ตามที่ได้ข้อมูลที่หลุดมาก่อนการเปิดตัวจริงๆนะครับ อันแรก อันดับแรกนะครับ เราจะพาไปดูในเรื่องของม่านรับแสงนะครับม่านรูรับแสงตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ตั้งแต่ เอฟ สอง จนถึง เอฟ สี่ นะครับ ก็ทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะคุมระยะชัดตื้นชัดลึกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์มีการใช้เซ็นเซอร์ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะเก็บภาพความละเอียดได้มากขึ้นนะครับ โดยสามารถถ่าย แปด เค อยู่ที่ แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับ โฟร์ เค อยู่ที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แล้วก็ในส่วนของ ห้าจุดหก เค เนี่ยถ่ายได้ หกสิบ เฟรมนะครับ ตามข้อมูลที่หลุดมาเนาะ อย่างในรูปก็สามารถที่จะทนอุณหภูมิได้นะครับ ตั้งแต่ลบสิบจนถึง สี่สิบ นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของอุณหภูมิ มาในอุปกรณ์เสริมนะครับ ในภาพก็จะเป็นเลนส์วายนะครับ เดิมทีกล้องเนี่ยรองรับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ ถ้าเกิดใส่เลนส์วายไปแล้วเนี่ย จะสามารถอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง องศานะครับ ก็กว้างสะใจกันไปเลย ในส่วนของระบบเสียงครับ ระบบเสียงก็รองรับ Osmo Audio นะครับ ในเรื่องของ Ecosystem ของ Osmo Audio ต่างๆเนี่ย อย่างเช่น DJI Mic ทู Mic ทรี นะครับ Mic Mini นะครับ สามารถที่จะมาเชื่อมต่อกับเจ้า Action หก ได้นะครับ มาในส่วนของฟังก์ชัน Gesture Control นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสั่งงานด้วยท่าทางต่างๆ ก็มีการพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้ฉลาดมากยิ่งขึ้น รวมถึงในเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงก็ยังคงอยู่นะครับ สามารถที่จะใช้ Voice ใช้ Gesture Control ควบคุมกล้องได้อย่างง่ายดายครับ อ่า มาในส่วนของการถ่ายกลางคืนนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยมีการถ่าย วี เอ็ม อันนี้จะเป็น เอ็ม สอง นะครับ ใน ในภาพนะครับ ก็ถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า อ่า ม่านรูรับแสงเนี่ยสามารถที่จะปรับได้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บภาพเก็บแสงต่างๆ โดยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เห็นแวบๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เสริมอีกเช่นกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพมาโครนะครับ ไม่คิดว่าจะมีอยู่ในเจ้าตัวกล้องแอคชั่นด้วยนะครับ อย่างเจ๋งนะครับ สามารถที่จะถ่ายมาโครทีเนี้ย ก็สามารถที่จะถ่ายอะไรใกล้ๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในรูปก็ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ สามารถถ่ายออกมาที่ สิบเอ็ด เซนเลยนะครับ ใกล้มากๆนะ ในเรื่องของการดำน้ำครับ กล้องตัวนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ housing เนี่ย สามารถที่จะดำน้ำได้อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่เคส อ่า ชิลๆ สบายๆครับ ในอุปกรณ์ต่างๆครับ ก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของอุปกรณ์ Quick Release Mount ได้นะครับ ในส่วนของ Extension Rod Frame Mount ต่างๆ ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงในเรื่องของแบตเตอรี่นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะใช้กับเจ้า Action ห้า Pro ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในส่วนของ Action หก เนี่ยได้รับข้อมูลมาว่าขนาดของเครื่องเนี่ยจะมีความหนามากยิ่งขึ้นนะครับ จากที่เห็นในคลิปนะครับ ก็มีการ เอ่อ เล่นโชว์กีฬาต่างๆนะครับ ก็มีการ อ่า แสดงนะครับ ความเร็วนะครับ แสดงทิศทางต่างๆเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะมี จี พี เอส built in มาในตัวเลยนะ ถ้าไม่มีอาจจะต้องมีการเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์อย่างเช่นมือถือนะครับ แต่คิดว่าน่าจะพัฒนาไปรองรับ จี พี เอส ไปเลยนะครับ ก็น่าจะดีกว่าเนาะ สามารถถ่ายแบบ สิบ บิต D-Log M ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะไป grading นะครับ ทำให้ภาพวิดีโอของเราเนี่ยเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ อื้อฮือ มีการทดสอบอย่างในภาพสุดโหดเลยนะครับ เนี่ยเนี้ยเด็ดมากๆนะครับ ในเรื่องของม่านรูรับแสงที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ ก็ข้อมูลนะครับที่หลุดมาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็รอติดตามวันเปิดตัวของเจ้าตัว Osmo Action หก ได้นะครับ ก็เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็คืออาทิตย์หน้า ดูซิว่ามันจะเป็นไปตามอย่างที่คลิปหลุดออกมาแล้วที่ผมได้เล่าให้ฟังหรือเปล่าเพื่อนๆครับ ชอบคลิปแบบนี้ครับ รบกวนนะครับ กดไลค์นะครับ Subscribe ช่อง ZukZonTV ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ